วันนี้ครับผมจะมาสอนทุกคนรวมข้อมูลจาก Google Sheet หลาย ๆ ไฟล์นะครับให้มันมารวมกันในไฟล์เดียวกันแบบนี้ครับอันดับแรกครับก็ให้เราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับและอันดับที่สองครับให้เราไปเอา ยู อาร์ แอล ของชื่อไฟล์ในแต่ละสาขามานะครับอย่างเช่นผมไปที่สาขา A ก่อนครับและผมก็ไปทำการ Copy ยู อาร์ แอล ของสาขา A ครับเอามาวางไว้แบบนี้ได้เลยครับและอันดับที่สองก็ไปที่ไฟล์ของอีกสาขาหนึ่งครับผมก็ทำการ Copy เหมือนกันครับแล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้ได้เลย อันดับต่อมาครับให้เรามาดูที่ชื่อชีตที่เราเก็บข้อมูลของแต่ละสาขาครับว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้ชื่อชีตว่ายอดขายนะครับ แล้วข้อมูลที่เราต้องการดึงมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ เอ สอง ครับแล้วก็ยาวลงมาข้างล่างนะเคสนี้ครับเราจะเขียนว่ายอดขายครับแล้วใช้เครื่องหมายตกใจนะครับแล้วก็พิมพ์ช่วงไปเลยครับว่าตั้งแต่ เอ สอง ถึง C แบบนี้ครับหลังจากนั้นครับในส่วนของสูตร query เนี่ยให้เราพิมพ์แบบนี้เข้าไปได้เลยครับโดยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดึงข้อมูลจากสาขา A นะครับให้เราใช้สูตรที่ชื่อว่า IMPORTRANGE นะครับโดยสูตร IMPORTRANGE เนี่ยก็จะเป็นสูตรที่เราสามารถดึงข้อมูลจากชีตต่างๆ โดยในที่นี้ครับเราต้องการจะดึงข้อมูลจากสาขา A ครับเราก็ทำการใส่ตัวแปรแรกเป็น link ยู อาร์ แอล ของสาขา A นะครับและอันดับที่สองครับเราก็ใส่ในส่วนของช่วงครับว่าเราต้องการดึงช่วงไหนจากไฟล์สาขา A มาครับกด enter แบบนี้ครับซึ่งในการดึงข้อมูลครั้งแรกครับเราจะต้องทำการให้สิทธิ์อนุญาตเข้าถึงก่อนครับก็กดอนุญาตเข้าถึงได้เลย แค่นี้เราจะได้ข้อมูลของสาขา A มาแล้วครับแต่ตอนนี้ครับเราจะได้ยาวลงมาด้วยนะครับเพราะว่าสาขา A ของเราเนี่ยมันมีช่องว่างข้างล่างมาด้วยนะเราต้องการแค่นี้ครับวิธีการก็คือให้เราใส่สูตรที่ชื่อว่า query ครับซ้ำไปข้างหน้าแบบนี้อีกทีนึงครับแล้วก็ให้ใส่คอมมาแบบนี้ และตรงข้างหลังตรงนี้ครับก็ให้เราใส่สูตร query อันนี้ที่เราพิมพ์ทิ้งไว้เนี่ยได้เลยแบบนี้ครับระบบจะทำการตัดช่องว่างข้างล่างให้เราแบบอัตโนมัติเลยครับและถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลของสาขา B นะครับเราก็พิมพ์เหมือนเดิมได้เลยครับในที่นี้ครับแทนที่เราจะเอาลิงก์ไฟล์ของสาขา A มาใส่นะครับซึ่งอยู่ใน เอฟ สอง เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสาขา B ครับซึ่งอยู่ใน เอฟ สาม แบบนี้นั่นเองครับเราก็จะได้ข้อมูลของสาขา B มาแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาข้อมูลทั้ง สอง อันเนี้ยมาต่อกันนะครับ วิธีการก็คือให้เราใช้สูตรเป็นปีกกาแบบนี้นั่นก็คือเป็นแบบ array นั่นเองครับ โดยเราก็ให้เอาสูตรข้อมูลที่เราดึงข้อมูลจากสาขา A เมื่อกี้ครับมาใส่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคั่นครับด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอนแล้วก็ใส่สูตรข้อมูลแบบเมื่อกี้อีกครับ แต่ที่นี้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นของสาขา B นั่นเองครับ แล้วก็ใส่ปีกกาปิดเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลของสาขา A และสาขา B มาต่อกันแล้วเรียบร้อยนะครับ เราสามารถทำการสร้างตาราง pivot แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการกดสร้างครับ และในที่นี้ครับผมจะเอาชื่อสาขามาใส่ในส่วนของแถวนะครับ แล้วก็เอายอดขายไปใส่ในส่วนของค่าแบบนี้ครับ ผมก็จะได้สรุปข้อมูลยอดขายแต่ละสาขาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีสาขาเพิ่มเติมนะครับ คุณก็สามารถเอาวิธีแบบนี้เนี่ยไปปรับใช้ได้เลยครับ